สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกคอหวยนักเสี่ยงโชคทุกท่านที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมแล้วก็รับฟัง YouTube ช่องคนแชร์หวยอยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้ก็วันที่ 20 ตุลาคม 2564 แล้วนะครับ สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับไปดูข้อมูลแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาของอาจารย์อ.น๊อตตี้งวดประจำวันที่ 20 ตุลาคม 64 กันนะครับ ก่อนจะนำพาเพื่อนๆสมาชิกนะครับไปดูข้อมูลแนวทางของอาจารย์อ.น๊อตตี้ก็ฝากนะครับกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แบ่งปันข้อมูลกันออกไปนะครับ แล้วก็หากเพื่อนๆสมาชิกท่านไหนนะครับเข้ามาแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมข้อมูลแนวทางด้วยนะครับเพราะนี่คือเป็นเพียงแนวทางตัวเลขในการตัดสินใจเท่านั้นนะครับทางช่องไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายแต่อย่างใดนะครับถ้าเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับพร้อมกันแล้วก็ไปดูข้อมูลแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาของอาจารย์อ.น๊อตตี้กันเลยครับ